อืมจ้า จ้า หลับสองตา เตอนา ลูกน้อย หญิงใจ แม่ กัวนาย เขาจะ นานใหญ่ กล้วยเครือใด ดีดี หวาน หวาน แม่ จะมั่มจาน ให้ลูกกับข้าว อืม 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 อือจ้า จ้า หลับสองตา เตอนา ลูกน้อย กัว แมวหอย กัว แมวพอง มืนตา มองมอง จะมาขอบตา เจ้า เออเออ เออ อื่อ เป็นวัฒนธรรมพื้นเมืองที่สวยงาม แสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น จึงเห็นควรอนุรักษ์ไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ